มันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหม
ค่ะ
ปวดมันคล้ายๆมันเส้นเอ็นอักเสบอะ
ลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
รอบๆฝ่าเท้าเนี่ยจะปวดมากเลย
อือฮึ
เดินก็แทบไม่ไหว
มันหนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลยแล้วก็เดินลำบากมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าเพื่อนเขาบอกว่าอย่าเพิ่งผ่านะ
ค่ะ ค่ะ
ปวดข้อเข่าแล้วก็บวมขาบวมทั้งสองข้างปวดบอกไม่ถูกแล้วปวดมันคล้ายๆมันเส้นเอ็นอักเสบอะแล้วมันเดินแบบเดินไม่ถนัดนะ
ก็เห็นพี่ทัศนีบอกว่านะคะก่อนที่จะมาพบผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เริ่มแรกเลยนะคะพี่อ้อก็จะมีปัญหาที่ฝ่าเท้าก่อน รอบๆฝ่าเท้าเนี่ยจะปวดมากเลย
อือฮึ
เดินก็แทบไม่ไหวก็ลองหลายอย่างละทั้งกินยาก็แล้ว
ค่ะ
แล้วก็นวดคลายเส้นก็แล้ว มันก็ยังไม่หาย
แล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะเป็นยังไงคะมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูลดีบูลแน่นอนจริงๆค่ะ5กล่องนี้เห็นผลทันทีแล้วค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
อ๋อจริงมากเลย อืม 5 อืม ค่ะ
มาเจอดีบูลพอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้กล่องที่3ว่างั้นกินเหลืออยู่2
ค่ะ
ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มี
หนึ่งกล่องแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นผลละการที่ลามมาที่เข่าที่หลังที่คอเนี่ยโอเคอาการก็หายหมดเลยค่ะ
อือฮึ
ตั้งทานแล้วที่ข้าบวมมันก็ค่อยๆยุบดูทีแรกเหมือนคิดว่าแพงถ้าลองได้ซื้อเอามากินมาทานดูนะผมว่าคุ้มค่านะ
ค่ะ